หั่นครึ่งเลย มันจะกรอบด้วยช็อกโกแลต เออ เห็นป่ะ นี่ ด้านในก็จะมีไส้ครีมสตรอเบอรี่แบบนี้ รสชาติจะหวานมากหน่อย ฮัลโหล สวัสดี เตรียมของอีกแล้วครับนี่จำเลย ในคลิปนี้เรามาทำขนมกันนะครับ คิดว่าจะทำช็อกบอลหนึบไส้ครีมสตรอเบอรี่ทำง่ายๆ ด้วยวัตถุดิบที่มีขายตามเซเว่นนะครับ นี่เลยยกใช้ โอริโอไส้ครีมสตรอเบอรี่นะ แล้วก็ช็อกโกแลตบาร์สำหรับทำหน้า ยกเลือกเป็นแอลฟี่รส peanut ความหวานด้วยนมข้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามมะลิ และ น้ำผึ้งครับ ทำยังไง เรามาทำกัน ก่อนอื่น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ทำกันเลย เดี๋ยวทำมาตัว เราจะเริ่มทำจากตัวเนื้อช็อกบอลก่อนนะ ใช้ โอริโอ รสครีมสตรอเบอรี่ ตัดเลย รอบนี้อยู่กับใช้ทั้งหมด สิบห้า ชิ้น มันชิ้นละ สาม ไอซองละสามชิ้นก็คือใช้ห้าซองนะครับ ตัดเลย สูตรเนี้ยทำเสร็จแล้วมันค่อนข้างจะหวานนะ ยังแนะนำว่า อย่าให้ทำ อย่าทำกินกันบ่อยๆ ถ้าจะทำให้คุณลูกหรือคุณหลานกินกันก็นานๆทีนะครับ เดี๋ยวฟันผุแล้วอ้วนต่างหาก ให้ทุกคนพูมา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราแยก ครีมกับไอตัวเราต้องแยกตัวแครกเกอร์กับตัวช็อกโกแลตออกจากกันเนาะ ไอตัวครีมกับตัวแป้งออกจากกัน เลอะ อืม เอาครีมออก มันจะหวานตรงครีมนี่แหละ จริงๆแล้ว อืมหายไปแล้วครึ่งนึง เนี่ยครับ เราออกให้หมดเลยเนาะ ทุกชิ้นเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หยกแยก ตัวเนื้อแป้ง ไอตัวเนื้อโอริโอครับ กับครีมออกจากกันแล้วนะครับ อืมเลย เราแยกครีมเก็บไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรา มาบดตัวเนื้อ โอริโอกัน ใครมีเครื่องปั่น มีครกใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่หยกเลือกใช้เป็นถุงซิป เพราะว่ามันสะดวกดีแล้วมันง่าย โอเค นี่นะครับเวลาปิดถุงนะ พยายามไล่อากาศออกหน่อยเพราะเดี๋ยวเราทุบไม่ได้ แล้วปิดถุงซิปนะครับและใช้อะไรก็ได้ที่แข็งๆหยกใช้เป็นขวดอะไรอย่างเงี้ยในขวดอะไรเงี้ยมันง่ายดี ทุบให้แตกครับให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราทำได้ อืม ทุบทุบทุบบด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 อย่างนี้เลย นี่ครับ บดให้ละเอียดที่สุด ที่ต้องเอาเนื้อครีมออกด้วยข้อหนึ่งคือหยกจะทำเป็นไส้อีกอย่างหนึ่งเวลาทุบอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเนื้อครีมด้วยอะครับมันจะนี่ มันจะยากมันก็จะเลอะถุงแล้วก็จะเหนียวเหนอะหนะด้วย แล้วก็จะไม่ค่อยบดเป็นผง ทุบให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับแต่ถ้าใครต้องการให้เนื้อเนียนละเอียด ต้องใช้เครื่องปั่นนะมันจะเป็นผงเลย เดี๋ยวใช้ประมาณนี้พอได้แล้วแหละ อันนี้ครับเราได้ผงเราบดในระดับหนึ่งแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราเอามาเทใส่โถผสมเหมือนเดิม เห็นไหมถ้าเกิดมันมีเนื้อครีมอยู่มันก็จะมีติดเลอะๆอย่างเงี้ยจากเนื้อครีม ตอนต่อไปนะครับเราใส่นมนมข้นนะ แล้วแต่หวานมากหวานน้อยแต่หยกใจไม่อยากให้มันหวานด้วยนมข้นมากนัก เราใช้นมข้นแค่ใช้ช้อนกินข้าวนะตวงกันง่ายๆนมข้น หนึ่งช้อนกินข้าว เสร็จปุ๊บแล้วหยกจะใช้เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะครับ ปรับกล้องนิดนึงแทบไม่เห็นเลย อีก สองช้อนกินข้าวหวานจากน้ำผึ้งดีกว่าหวานจากนมข้นนะ สองช้อนใส่ไปเลย เช็ดนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราคนให้เข้ากัน นี่ครับ ขั้นแรกเราคนน้ำผึ้งนมข้นแล้วก็ โอริโอ ให้มันเข้ากันมากที่สุดก่อน เห็นปะมันจะติดติด แล้วก็ร่วนๆแบบอย่างเงี้ย คนให้เข้ากันระดับแรกก่อนนะครับ อย่างนี้ แล้วเมื่อกี้ลืมบอกส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งเราต้องเติมนมด้วย เหมือนเดิมครับถ้าทำหยกหยกมักจะชอบใช้เป็นนมแอลมอนด์อันนี้หยกใช้เป็นนมแอลมอนด์ของโซกู๊ดนะ พอดีวันนั้นไปที่ แม็กไวรูมาลดราคาอยู่ มีประมาณ อันนี้มันติดๆนะสองช้อน นิดๆให้มันเหลวนะ หลังจากนี้คือเราคนแล้วครับ คนผสม ส่วนผสมทุกอย่างคือโอริโอเนยเอ๊ะโอริโอ นมข้นแล้วก็น้ำผึ้งเนี่ย ให้มันเข้ากันดี ให้มันเนียนจนถึงระดับที่เราสามารถใจเนี่ยได้ครับจะปั้นได้นั่นแหละ อันนี้ใช้เวลาโอริโอปกตินิดนึงเพราะเราใส่ทั้งน้ำผึ้งแล้วก็ใส่ทั้งนมข้นเนาะ นี่ครับประมาณนี้เดี๋ยวขอลอง test โอ้โหติดมือหนึบเลย มาถึงขั้นตอนการไอ้นี่แล้วนะครับการปั้นอันพอเราเราทำแป้งเสร็จเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้เนยนะครับเดี๋ยวใช้เป็นเนยเค็มพอดีที่บ้านมีเนยเค็ม นิดเดียวทาบนมือเพราะว่ามันจะติดมือ ทาเหมือนครีมเลยเหมือนทาโลชั่นที่มือเลยครับ ถ้าใครมีน้ำมัน แต่อยู่ไม่ทำเป็นน้ำมันอ่ะเพราะ oil มันน่าจะแบบไม่เข้ากับตัวช็อกบอล เนี่ยครับทามันเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใช้ช้อนตักนี้ แล้วเอาตัวนี้แล้วแต่ความหนักมือของแต่ละคนแล้วนะว่าจะใช้เม็ดใหญ่แค่ไหน อืมหยกก็ตักประมาณนี้ ก็เล็กๆน่ารักน่ารัก แล้วก็แผ่มันก่อนครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็หยิบไส้เลยก็เอาไส้ง่ายๆที่บอกว่าเป็นไส้ ไส้ครีมสตรอเบอรี่เพราะหยกใช้โอริโอสตรอเบอรี่ไง ประมาณนี้ก็ได้ครับเล็กๆน่ารัก ใส่ตรงกลางแล้วก็ห่อปิด แบบนี้ค่อยๆตะล่อมปิดมัน
เราจะเหนื่อยเดินทางทั่วประเทศเลยภาคกลางเนี่ยน้ำพริกที่ย่าเลือก
นี่ครับ
ให้กินนะ
ปิดให้มิดเนาะมันจะเหนียวนิดนึงเพราะมันจะทำยากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เรา นี่นะมันก็จะเหนียวนิดนึงแล้วก็ปั้นให้มันดูกลมที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ เสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้แบบนี้
มาเริ่ม
นี่เลยหยกก็พักใส่จานไว้
ใช้
วางไว้หน้านี้กันได้เห็นกัน
ก็กระเทียม
เห็นไหมอะ พักใส่จานนี้นะครับทำไปจนหมดนะครับ
พอละเอียดดีแล้วเราจะปรุงรสนะก็จะมีน้ำตาลทรายก่อน
ประมาณนี้
น้ำพริกอันนี้เวลาปรุงรสปรุงให้มันแฉะนิดนึงด้วยอันนี้เป็นอาหารประจำวันที่เป็นประวัติ โดย
ครีม
ราชวงศ์สดับเนี่ยเป็นผู้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นจากครั้งหนึ่งที่
ไส้ด้านใน เห็นปะโคตรติดมือเลย
มีอาหารของจีนที่ลงไปเสวยในเรือ
ขนาดทาเนยแล้วถ้าไม่ทาเนยนั้นหนุบหนับทำไม่สำเร็จแน่นอนครับ
อะไรอยู่บ้างหม่อมราชวงศ์สดับเนี่ยก็ไปค้นพบว่าเออมีน้ำพริกเหลืออยู่มีปลาดุกฟูอยู่มีหมูหวานอยู่ก็เลยจับรวมเข้าด้วย
จะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่
กลายเป็นน้ำพริกโรตี
ครับประมาณนี้
เพราะว่าเสวยในเรือก็เป็นที่มา
ตอนนี้ก็ปั้นเสร็จหมดแล้วนะครับได้ประมาณนี้เดี๋ยวคำเสียไปสองลูกแหละ เสร็จแล้วพอปั้นเสร็จเป็นกลมๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีให้มันเซ็ตตัวนะครับ ตู้เย็นไม่มีที่แช่แล้วเว้ย ได้ละ โอเค ทิ้งไว้ตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวช็อกโกแลตที่จะมาหุ้มช็อกบอลกันดีกว่า ที่บอกไว้เราใช้เป็นตัวช็อกโกแลตบาร์ ใช้สองห่อนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็เนยเค็มที่เหลือจากเมื่อกี้ที่เราใช้ที่เราปาดใช้มีดปาดเมื่อกี้ครับ เทใส่เข้าไปเลยครับ ปรุงรสให้มันเข้มข้นขึ้น ให้ตัวซอสช็อกโกแลตมันเค็มขึ้นนิดนึง ใส่เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วไปใส่ไมโครเวฟไฟกลางนะ ประมาณสามสิบวิ นี่นะครับ อันนี้ครบแล้ว ครบเวลาสามสิบวิ มันยังออกมาไม่ค่อยละลายดีเนาะ เดี๋ยวเราใช้ช้อนคน เพราะมันมีเนยเข้าไปเป็นตัวช่วยทำละลายแล้ว มันจะเค็มขึ้นนิดนึง เนี่ยครับ เราคนแค่ให้มันแบบ พูดไงดีอะให้มันละลายเข้ากันดี ทั้งเนยและช็อกโกแลต หยกเลือกเป็นอัลฟี่ peanut เพราะว่ามันมีตัว peanut อยู่แล้วจะได้ไม่ต้องมาซื้อถั่วหรือซื้อแอลมอนด์มาบดใส่เองเพิ่ม เรียบร้อยครับ อันนี้เราก็ตั้งทิ้งไว้ เดี๋ยวรอตัวช็อกบอลที่อยู่ในตู้เย็นเซตตัว สิบห้า นาทีก่อน เดี๋ยวมาทำต่อให้ นี่เลยทุกคน ตอนนี้มันเซตอยู่ในตู้เย็นประมาณ อยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ นี่มันก็เซตแล้วแหละ ดูดิ จับได้ไม่ติดมือแล้ว ขั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาชุบช็อกโกแลตกันนะครับ ช็อกโกแลตที่ทำมาอยู่เมื่อกี้ที่เราอบในไมโครเวฟ
เอามาลองชิมกัน
เหมือนช็อกโกแลตจะน้อยไปด้วยซ้ำ
ก็คือว่าเราต้อง
โอ้ติดอะ ตูดติดอะ ตูดติดนิดหน่อยเนาะ แค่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 มา เนี่ยครับ
ไม่หอมใส่ไม่ยากเดี๋ยวก็ดี
เอาใส่เข้าไปในนี้เลย
บอกว่าน้ำเนี่ยเขาต้องเป็นองค์ประกอบ
นี่นะ
เนี่ยเขาอยากให้มันแบบ
เราคลุกกับช็อกโกแลตแบบนี้เลย
เขาก็โรยเกล็ด
ให้ทั่วครับ ให้ตัวแบบ
ใช่
ให้มันเป็นอย่างเงี้ยเลยอะครับ เห็นปะ ช็อกบอลช็อกโกแลต เข้มข้นสุดๆ งั้นเดี๋ยวเราคลุกเสร็จ
ข้าว
เสร็จปุ๊บ แล้วเราเอาขึ้นเลยนะครับ เอาเคลือบนี้ แล้วก็เอาวางที่เดิม
กะปิกะปิ
อืม แกะไม่ค่อยขึ้นอ่ะ ต้องใช้มีดเงี้ย มันเหมือนด้านบนเซตแต่ข้างๆ เราต้องแช่ตู้เย็นนานอีกนิดนึงอะครับ เพราะเหมือนว่าตัวตูดมันอะที่ติดกับด้านชวามมันอะมัน คืออะไรนะ มันยังเหลวอยู่ แต่ก็พอได้ นี่นะครับ ชุบช็อกโกแลตแบบนี้ นี่ตอนนี้หยกชุบช็อกโกแลตเสร็จหมดแล้วนะครับ ทั้งสองจานเลย เดี๋ยวเราเอาไปแช่ในช่อง freeze รอบนี้เป็นช่อง freeze นะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีหรือตามแล้วแต่ตู้เย็นของแต่ละคน แต่ว่าประมาณ สามสิบ นาทีก็จะเซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวมาหั่นให้ดูว่าตรงกลางเป็นไส้ครีมสตรอเบอรี่น่ากินแค่ไหน ครบเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีด้วยไม่ใช่ สามสิบ เดี๋ยวออกช่อง freeze มาดูกัน นี่เลย เดี๋ยววางก่อนนะ นี่นะครับ ช็อกบอลเคลือบช็อกโกแลตไส้สตรอเบอรี่ครีม เดี๋ยวเราหั่นให้ดูสักลูกหนึ่ง ลูกไหนดี ลูกนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวหั่นให้ดู นี่เป็นไง นี่เลย ลองดูนะ หั่นครึ่งเลย มันจะกรอบด้วยช็อกโกแลต เออ เห็นป่ะ นี่ ด้านในก็จะมีไส้ครีมสตรอเบอรี่แบบนี้ รสชาติจะหวานมากหน่อยนะ เพราะว่าเราใส่ทั้งนมทั้งน้ำผึ้ง แล้วตัวช็อกโกแลตก็จะค่อนข้างจะหวาน ลองไปทำทานกันครับ ทำง่ายๆด้วยโอริโอสตรอเบอรี่ แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต ด้านนอกก็ทำด้วยช็อกโกแลตบาร์ธรรมดา ด้วยนมข้น แล้วก็ ด้วยนมข้น แล้วก็นมจืดนะครับ ลองทานทานดูทำง่ายๆ อย่าลืมกด subscribe อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเมนูใหม่ๆทุกวันเว้นวันแหละ ช่วงนี้พยายามจะลงคลิปวันเว้นวัน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ลองทำดู อร่อยไม่อร่อย คอมเมนต์ดูนะครับ